ใครเป็นผู้สร้างให้เนี่ยมุศอลลา
แม่ของยูซุฟ
พี่สาวเรา
ค่ะ
ซาร่าคุณซาร่าเนี่ยนะ
ฮะเอาทุนมาให้สร้างมุศอลลา
ใช่
นะครับอยากจะ ให้คนที่นี่เนี่ยโดยเฉพาะครอบครัวพี่ๆน้องๆได้เปลี่ยนแปลง
เขาอยากให้พี่น้องเปลี่ยนแปลงเขาอยากให้คนมาเยอะๆด้วยเขาไม่ได้อยากให้เฉพาะครอบครัวทำ
ครับ
ครับ
อยากให้คนอื่นๆมาทำด้วย
ช่วงบ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า ศรัทธาการ์เด้นเพลส บ้านหทัยรัก
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการยะตีมทีวีทุกท่านครับ การเดินทางมาภาคอีสานเราได้รับรู้ถึงรสชาติแตกต่างกันนะครับครอบครัวกำพร้า บิดาของเขาบางท่านก็เป็นพี่น้องสายเลือดจากประธานก็ดีหรือพี่น้องจากประเทศพม่านะฮะ แต่ อีกหลายๆครอบครัว ทั้งที่เขาเดิมเนี่ยไม่ได้มีเชื้อสายมุสลิมเลย แต่พี่น้องครับเรามาพบครอบครัวหนึ่ง รับอิสลามถึง7คนด้วยกัน เรื่องราวของครอบครัวนี้เป็นครอบครัวมุลับน่าสนใจมากนะครับ หลังจากที่รับอิสลามแล้วเนี่ยปัญหาที่ตามมาอยากจะให้มาเรียมคุณมาเรียมได้เล่าถึง
มีค่ะ
แน่นอนฮะชีวิตเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอยู่ดีๆ ชาวบ้านเขากินเหล้าเมายาใช้ชีวิตอย่างอิสระ ไม่อยู่ในกรอบของอิสลามพอมารับอิสลาม พัวเข้าไป สิ่งที่เราเคยปฏิบัติวิถีต่างๆที่ชาวบ้านเขาเป็นอยู่เนี่ย คุณมาเรียมเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรตามมาบ้าง
ตอนแรกเขาไม่เข้าใจเขาก็ว่าอยู่พอหลังๆมาเขาเข้าใจเขาก็
ใช่ใช่
ไม่ว่า
ไม่ว่านะ
ใหม่ๆเขาไม่เข้าใจเขาก็โน่นก็เห็นเวลาละหมาดเขาบอกอยากจะถีบอยากจะอะไรนั่นแหละ
อันเหรอ
บอกแต่เหมือนคนบ้า
ครับ
อืม
พอหลังๆมาเขาเข้าใจเขาก็รู้ว่ามาเรียม ไปวัดไม่ได้ทำอะไรไม่ได้พวกนี้เขาก็
พอจะเข้าใจ
โอเคเขาก็จะเข้าใจ
ญาติพี่น้องอะไรขัดขวางบ้างไหมฮะพี่สาว แม่ของยูซุฟเนี่ยรับอิสลามแล้วมาชวนคุณมาเรียมรับอิสลามอีกแล้วก็ญาติพี่น้องเขาว่าไงอ่ะ พี่น้องๆอ่ะ
เขาก็ไม่อยากให้เข้ากันแต่เขาก็ไม่กล้าพูดให้ฟังก็พอได้ยินผ่านหูแต่ก็เฉยๆ
อืม
มาเรียมถือว่า ครอบครัวใครครอบครัวมัน ถ้าเราอยากได้สิ่งที่ดีเราต้องขวนขวายเอา
อืมต้องใช้ความอดทนสูงไหมครับ คิดว่าต้องใช้ความอดทนสูงไหมในการที่จะ
อดทนสูงมากกับพ่อฮาซัน
แรงเสียดนะ
หมายความว่าพ่อของเด็กๆเนี่ย
นะ
เขายังไงเขา
เขาไม่ยอมรับ
ไม่รับอิสลาม
เขาไม่รับอิสลามแล้วเขาไม่ยอม
แต่เขาไม่ต่อต้านต่อต้านไหม
เขาก็ไม่ต่อต้านจะละหมาดก็ละหมาดไปจะถือศีลอดก็ถือไป
อืม
แต่เวลากินเหล้ามาก็จะมาไว้อีแขกอีแขกแต่ก็ฮัมดุลิลละมาเดี๋ยวนี้ก็เพลาแล้ว
อ๋อ ดีขึ้นเยอะใช่ไหม
เอาแล้วดีขึ้น
หลังจากได้ลูกคนเล็กก็ดีขึ้น
คุณมาเรียมได้ละหมาดขอดุอาไหมครับขอดุอาให้เขาเปลี่ยนใจไหมครับ
เห็นมาเห็นนะ ตัวอาค่ะ
คิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยคงจะได้
สักวันหนึ่งคงจะได้แต่ตอนนี้ตั้งแต่ปี49เมื่อไหร่จะได้ไม่รู้
ก็อย่าสิ้นหวังนะฮะช่วยดูอาแล้วก็อย่างน้อยๆก็ ประคับประคองกันไปนะ
ครับ
สิ่งที่ตามมาหลังจากที่ตั้งใจว่า
แล้วไปซื้อมันแล้วแม่ไปซื้อ
อิสลามเนี่ยจะเป็นเกราะป้องกันดูแลฮัสซันฮุเซน
ค่ะ
แล้วก็ฟะฮัดรวมไปถึงน้องไลลาคนเล็กเนี่ยนะครับ ได้ดะวะห์ได้เชิญชวนสามีแต่สามีก็ยังไม่เข้าใจนะยังไม่รับอิสลาม ช่วงเวลานั้นมีใครที่เราเชิญชวนให้เขารับอิสลามอีกไหมนอกจากคนในครอบครัวแล้วเนี่ย
ถามคนอื่นก็ไม่มีใครเข้าถามเขาอยู่ โอ้ยยุ่งยาก ต้องมานั่งละหมาดมันต้องมาทำนู่นต้องมาถือศีลอดโอ้ยกูตายกูตายกูอดข้าวไม่ได้บอก
ว่างั้นนะ
อืม
แล้วเห็นว่าเชิญชวนให้แม่รับอิสลามด้วย
แม่เขายินดีรับเอง
แม่เราเอง
อ๋อ
คนที่เอ่ยปากคนแรกคือแม่ของยูซุฟ
อ๋อ
อ๋อเขาไปเชิญชวนไปบอก
แล้วก็โทรศัพท์มาเขาอยากให้แม่เปลี่ยนนะ
วันนี้มูลที่ศรัทธาชนนะฮะร่วมกับ อาจารย์อุสมันนะมูลที่
ค่ะ
สันติศึกษานะครับได้เข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับรู้สึกดีใจแล้วก็ สุดท้ายคุณมาเรียมอยากจะ คาดหวังอะไรกับอนาคตของลูกๆบ้างในฐานะที่เราเป็นมุสลิมแล้วเรียนก็ต้องเรียนศาสนาในฐานะที่ สามัญหรือการประกอบอาชีพในอนาคตก็ต้องเรียนด้วยนะฮะ คาดหวังอะไรในตัวลูกๆบ้าง
คาดหวังหนึ่งคือให้เขาเป็นคนดี ถ้าเขาเรียนด้านศาสนาจบเขาก็จะได้มาสอนแม่สอนน้องสอนพ่อ เพราะว่าที่นี่มัน ไม่มีครูสอน
ครับ
อย่างฮาซันก็เขาก็กำลังเริ่มเรียนอยู่แล้วถ้าเขาจบมาอย่างน้อยเขาก็บอกเออพ่ออันนี้ไม่ดีนะแม่อันนี้ไม่ดีนะเขาก็ยังจะได้สอนได้ด้วย
ครับ
เพราะว่าน้องๆยังเล็กอยู่ อาจจะไปไม่ทันฮาซันเพราะฮาซันตอนนี้ก็เขากำลังเดินก่อนเพื่อนแล้ว เขาก็ต้องดีและพี่ชายเขาก็ยังไม่เข้า
ครับ
พ่อเขาก็ยังไม่เข้า มาเรียมอยากให้เขาเก่งกว่านี้ดีกว่านี้เขาจะได้ดาว่าเอาพ่อกับพี่เขาเข้าด้วยเอาญาติพวกป้าพวกลุงเข้าด้วยแต่ก็ ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้
ครับ ขอดุอานะฮะอินชาอัลลอฮ์ผู้กองฟารุกครับช่วงท้ายนี้เชิญฮะ
ครับ ผมแหมก็ดีใจครับคิดว่าบ้านคุณมาเรียมคงเป็นบ้านแรกครับที่ปักธงชัยอิสลามปักธงแห่งศรัทธาที่อันสันติเนี่ยเกิดขึ้นผมก็อยากจะขอดุอานะครับให้ คุณมาเรียมคงจะได้แผ่ขยายนะครับดาวะเผยแพร่กับพี่น้องที่นี่ทำให้อิสลามเนี่ยกำเนิดเกิดขึ้นที่ท่าศาลาเนี่ยให้เป็นทวีคูณนะครับเราคงจะดีใจที่จะมีพี่น้องของเรามากขึ้นนะครับ
ครับ